ซื้อปลาเผาไปฝากอีหลาเพิ่นก่อนพี่น้องเนาะ ไปกันเด้อ
ยัง
ฮะ
ยังอย่าเผาไป
เป็นยังน่ะ
อย่าเผาไป
เป็นยังน่ะเอาจ่ายเงินก่อนโอ้ฉันบ่จะ ลืมจ่ายเงิน
บ่ได้
เอ้ายังบ่แล้วบ่ทั่วอยู่บ้านนี่ เบิ่งแม่มันสิตัวยังโทรศัพท์เอา เอาไปกินนั่นละเอาเลย เอาพี่น้องเห็นเนาะ เปิดภาพมามื้อนี้ก็ท้องฟ้าแจ่มใส บ่มีฟ้ามีฝนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ปลอดภัยเนาะ ฝนบ่ตกบ่รินพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่เตียงก็สิเดินทางเข้าไปทางบ้าน น้องสายไหมก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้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  กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคน พี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel คือเก่า มื้อนี้บ่เตียงก็กำลังสิแวะไปหาน้อง สายไหมพี่น้องเอ้ยเนาะ กำลังสิเดินทางไปพี่น้องเอ้ยอยู่พุ่นแหละเนาะ เมืองไชยบุรีพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย ก็บ่ไกลปานใดจาก บ้านบ่เตียงมาพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าถัดไปทางนั้นน่ะมัน สิเป็นเมืองไชยบุรีอยู่พี่เมืองอุทุมพรพี่น้องเอ้ยก็ ประมาณสัก30 กิโลนี่แหละ เนาะ โธ่ ทางก็ยากๆในจักหน่อยโคลงโคงคางโคลงโคงคาง พี่น้องเอ้ย โอ้โอ้โอ้ เห็นหลายคู่หลายคนถามหาน้องสายไหมพี่น้องเอ้ย เป็นได้ลูกสาวกกว่าซั่นพี่น้องเอ้ยคิดฮอดคิดถึง ก็เลยมาเยี่ยมมายามเพิ่นมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ มาก็ จนเกือบแลงๆแล้วแหละพอดี พักผ่อนยาวแน่มื้อนี้เจ็บหัวพี่น้องโอ้ปวดหัวหลาย นี่เป็นไข้เนาะเสียงก็เริ่มเปลี่ยนแล้วพี่น้องเนาะ <coughs> จักเป็นจั่งใดบุ กินยาก็เอาบ่อยู่พี่น้องเอ้ย ปล่อยไปตามเวรตามกรรมตามสภาพเนาะ มันจะเป็นก็เป็นมันจะเศร้ามันก็เศร้า นี่แหละชีวิตคนอนิจจังบ่มีหยังแน่นอน พี่น้องเอ้ย ไปเดินทาง จะมันค่ำมันมืดจักอยู่เฮือนหรือบ่หรือว่าจั่งใดไปเบิ่งนำกันตัวจริงพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย ว่าพี่น้องเอ้ยบ่จักสิซื้อหยังไปฝาก อีหล่าเพิ่นเห็นเพิ่นขายปลาเผาริมทาง ซื้อปลาเผาก่อน สบายดี ปลาเผาสุกแล้วบ่
สุกแล้ว
สุดเท่าไหร่ฮะ
80
80เอาให้แน่ซองสุด ปลาเผา มีหยังอีกเนี่ยเจ้าขาย
มี หลายแบบนั้น
บ่เกี่ยวคนรอแฮ่งบ่มีเงิน
บ่โอ้ย
<laughs> ผู้นั้นย่องก็ให้ผู้นี้ย่องก็ให้เบิดจ้อย เออ เอาอันนี้ไม่เท่าไหร่ก็
ไม่3,000
3,000เอา อันนี้ห้าอันนี้ห้า
บอกคนดัง
ฮะเอ้า
คนดัง
ขอคนดัง
ถ่ายคลิปบ่ โอ้ เคยแต่ถ่ายคลิปเขาเขามาถ่ายคลิปเฮาละบาด
บอกคนดัง
บ่ดังดอก หากะขายบ่แต่เก่าคือบ่เห็น หรือว่าขายแต่หึง
เอาใส่แจ่วเลยได้ไง
แม่นบ่ไปให้เด็กน้อยแยกไปก็ได้
ของโฮมมัน
ปลาเผา ซื้อปลาเผาไปฝากอีหล่าเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ จ้า กล้องใช้ปลาบ่น่ะ
แม่น
<laughs> โอ้ยมีค่าก็ดี โอ้
โอ้ยมันใส่ได้อยู่
<laughs> ปลาจนล้น โอ้ยประหยัดแท้
มันเหลือ เอายางมานี่ มาบูลลี่กล่องเฮาเด้อกล่องเฮาเรางามเลย
ฮะ ใช้เอามาเบิ่งดูงามนะ
เห็นบ่มันใส่ปลามันเราพอดีโลด
แม่นบ่พอดี เอ้ยเลยคิด เห็นสภาพอันน่ะอันหยัง อันน่ะ ผู้ใหญ่ใช้ส่งเด็กน้อยนะ
เห็ดเป็นสองถุงหรือว่า
ซองแล้วไปฝากสองเฮือน
ลงไปบ้านได้อ้าย
นี่แหละอันบ้าน อันน่ะหนองผือหนองอันนี้แถวนี้แหละ ไปหาน้องสายไหม หนองผือดงพุง
อ๋ออยู่ตรงที่
แม่น80,000หรือว่า100กว่าบาทพี่น้องก็พอกินนะเนาะ เออ ประมาณ100กว่าบาท ช้อนธงให้ค่อยหน่อยกว่า
ได้เอาธงมาอีก
อย่ามันปุ๊ดนี่นะ หัวแท้ๆ หัวแท้ๆ โอเค โอเค ไปไปนี่
ไปไปไป
ไป ไปกันเด้อ
ยัง
ฮะ
ยังอย่าเข้าไป
เป็นยังนะ
อย่าเข้าไป
เป็นยังนะ
จ่ายเงินก่อน
เอาจ่ายเงินก่อนโอ้ฉันว่าจะ <laughs> ลืมจ่ายเงิน
บ่ได้ดอกแบบนี้ฮะ
เฮ็ดตีเนียนนี่ก็บ่ลืมเนาะ ว่าจะเฮ็ดให้ลืมก็บ่ลืม เป็นจักหมื่น
160,000 190,000
190,000
แม่น
ต้องแคนยังบ่เบิดเนาะ
ยังบ่เบิดอยู่ใช้เงินบ่เป็นเนาะ
ขอบใจเด้อ
พอแล้วโดยขอบใจขอบใจ ขอบใจหลายๆไปลุยต่อพี่น้องเอ้ย โอเคโอเคโอเค ดูจบเจือโอ้อยู่อยู่บ่ บ่อยู่สัมปจักเนาะ พี่น้องเอ้ย น่าจะไม่อยู่หรือเปล่าทำไมมันเงียบเสียบจังเลย ไปเบิ่ง พี่น้องเอ้ย สายไหมอยู่บ่
ล็อกดินยังบ่ได้มา
โรคทุดิน เป็นโรคทุดินใช่น่ะ
มันเป็นล็อกดินรับจ้างเขาแล้วรับจ้างไปหาไปล็อกดินก่อนล็อกดินนะ
เออ
ดินซอย
เออ
ยังบ่ทันมาค่ำแล้วเพิ่นมา
ไปกับพ่อเพิ่นบ่
แม่น
อ้าวพี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็ไปคุมื้อล่ะบ่
เออ
ไปลกดินยามนี้เขาลกดินเด้
เออ
ลกดินขาย
เพิ่นให้ ได้ให้มื้อเท่าใดจังได
เพิ่นให้วันละแสน
เออก็ไปนำพ่อนะติหรือว่า
ก็ไปนำหั้นแหละไปลิ้นตามเพลงมันฮะ
เออ
มันบ่อึดคนเด้อยู่สวนถดินบ่อึดคน
เตียวเววเตียวเวว
มาบ่พอแล้วคันบ่ค่ำ
บ่เจอจ้อยพี่น้องเอ้ย
ก็ไปคุมื้อคันวันอาทิตย์แล้วพออีกแล้วเขาอยู่เรือน
อืม
ยามนี้ยามตอนทินบ่มีคนอยู่เรือน
เออวันอาทิตย์นี่อยู่เนาะ
มื้ออื่นแล้ววันอาทิตย์
มื้ออื่นมันเสาร์
หือ มื้ออื่นวันเสาร์ซะบ่
มันเสาร์มื้อนี้มันศุกร์ สิว่าแนวใดซะ
แม่นบ่บ่เตียง
<laughs> มันบ่คือกันบ่
จักแล้วข้อยว่าบ่เฮาว่ามื้อนี้วันศุกร์เออเฮาว่ามื้ออื่นวันอาทิตย์
ฮะ อ๋อจักแล้วลูกสาวไปโรงเรียนอยู่เพิ่นเข้าโรงเรียนมันเสาร์บ่ซั่น
แม่เราว่ามื้ออื่นวันเสาร์
เอาในโทรศัพท์ก็วันศุกร์นี่น่ะ มันตัวบ่ในโทรศัพท์
เขาก็ว่าอยู่ว่าเมื่อวานหั้นรถเขามาขายของกินตลาดนัดหากเมื่อวานนี่คือว่าวันศุกร์มื้อนี้ต้องแม่นวันเสาร์
เออ อย่าว่าดงพุงก็อยู่ที่นู่นคือกัน โอ้ย
มันรู้ว่าเฮาจื้อมื้อจื้อเว้นแล้วบ่เฮาก็ไล่ว่าเฮาไปขวดถั่วดินกูว่าหาหกมื้อเลยสะดอก
อืม
รู้ว่าแนวนั้น
เอานับเอาตารางไปขุดขี้ดินมันไปขุดในที่ดินบ่
<laughs> คือว่าไปขวดในถั่วดินหามื้อหกมื้อแล้ว
โอ้ยเนาะ
คือว่ามื้ออื่นวันอาทิตย์เอามื้ออื่นก็ได้ไปเข้าการอีกแล้วเนาะ
อืม
ลกถั่วดินอีกแล้วแต่มื้ออื่น
วันอาทิตย์นี่แม่นเพิ่นหยุดเนาะพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านนี่
ผักเด้
อยู่บ้านนี่ ถือว่าเพิ่นให้หยุด
ผักเบิดบ้านแล้ว
หยุดเบิดบ้านพักเบิดบ้านหั้นนะ
ผักแล้ว
เอ้
ผักแต่วันอาทิตย์วันอื่นบ่ผักวันศีลวันพระบ่ผัก
วันศีลวันพระนี่มันบ่พักเนาะ
บ่ผักแต่วันอาทิตย์มื้อเดียว
สบายดีเด้ออีนาง
สบายดี
บ่ได้ไปโรคทดินบ่เจ้า
ไปกันหากะมานี่
หากะมานี่
ไปลกถั่วดินกระปลูกคือกัน
เออๆๆๆ
ปลูกถั่วดินนำเขาเขาให้ปลูกแล้วก็ปลูก
โลเท่าไหร่ในสุรินทร์
เพิ่นขายเป็นหมื่น
อืม
หมื่นละแสนแล้วเดี๋ยวนี้ขึ้นแล้ว
หมื่นละแสน12โล
12 โล
โล ละ8-9 พัน
คันเพิ่นไปขายเป็นหมื่นก็เป็นโลก็โลละ10,000
เจ็ดแปด อื
เขาขายส่งขึ้นเวียงก็
ม อืมๆๆๆโลละ10,000
เออ
โอ้เนาะ อยู่ใต้ผมว่าโล2-3 พันหนึ่ง เออ
โล10,000เขาส่งขึ้น
เอาแล้วซื้อในสุรินทร์มาขายใช่บ่ซั่นน่ะ อยู่ใต้พู้น
บ่ซื้อ บ่ซื้อบ่ซั่นบ่อยากได้มากินดอกถั่วดินนั่นแหละ
บ่พื้นว่า อยู่ใต้เราลงใต้ไปขายโล3,000เพิ่นขายน่ะ โล 2,000
อยู่ใต้อันอยู่ใต้หันน้องเขาซื้อกินก็โลละ10,000ว่ะ
อ้าบ่แล้วเราซื้อนำเขาน่ะ
ก็เขาซื้อนะอยู่ซื้ออยู่ตลาดแล้วเขาก็ส่งแต่พี่มาขาย
บ่แล้วมันเพิ่นไปเว้าหมวดเพิ่นไปปลูกเองหั้นใด
เออคือสิถูกแท้
แบบ ซื้อนี่เอ้าอีหลี เราถามเพิ่นเอ้าเราว่า
อยู่พี่ก็ถือคือกันช่วงมื้อหันมื้อหนึ่ง 65หาก็ขึ้นเดี๋ยวนี้แหละว่านี่หา90มื้อนี้แสนแล้ว
เออ อาๆๆๆ
วางทิศหลังๆแฮงคักได้65นี่
อื
70
ม
ช่วงนี้ขึ้นแล้วมันอยากเบิดแล้ว
อื
บ่อยากมีแล้วช่วงนี้
อๆๆๆๆ โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปเอาในสุรินทร์มาขายซะว่าซะอีกละ
ขายในมันติ
ขายในมันนี่แหละ
ในมันโลหนึ่ง65 70ของเขาขาย
เออ
ก็ได้ซื้อคือกันซื้อในมันปลูก
บ่เจอสายไหมซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่อยู่จ้อยโอ้ยมื้อหน้าพู้นแหละสิมาหาเพิ่นใหม่ เอ้ย เอาหมากโมให้เพิ่นกินก่อน เอ้ายังบ่แล้วบ่ทั่วอยู่บาดนี้ เอาเบิ่งแหน่แม่มันสิตัวหยังโทรศัพท์เอามัน
เบิ่งดูน้อยมาเบิ่งดู
เอาไว้กินเอาละเอา
ขอบใจ
เลย
ดีใจเพิ่นได้น้อย
ไปเบิ่งโทรศัพท์ดงพุงวันเสาร์นี่ยอมแหละ หน้าจอโทรศัพท์ก็ดี
หมุนไปเลย
เลื่อนลง
ตินตะเกม
ว่าหยัง
วันศุกร์
แน่
ตะซอกับตะซอคือกันเนาะ ซอสุกกับซอเสา
แม่น
มื้อนี้วันที่15มื้ออื่น16 มื้อวันอาทิตย์วันที่17 ฮัลโหลมื้ออื่นวันอาทิตย์ได้พักแล้ว
คิดว่าสิได้พักแล้วติ
ว่าสิได้พักมื้ออื่นว่ะ
บ่ได้พักจ้อยบาด
มื้ออื่นไปต่ออีกแล้วซั่นน่ะ
นั่นแนวมัน
เอาหาม <laughs> แม่นบ่ดิ
<laughs> แม่นอีหลีแล้ว
เพราะว่าก็พอมื้ออื่นวันอาทิตย์ว่ะ
ไปซะ เดี๋ยวสิมาหาเพิ่นใหม่เด้อ
วันอาทิตย์
โดย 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 จังนั้นก็พุ่นละ โดย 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 ไปพี่น้องเอ้ย น้องสายไหมไม่อยู่จ้อย โอ้ย เนาะ ไปเดินทางต่อลงพุ่นแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย ไปเยี่ยมไปยามหลายหม่องหลายบ่อนเนาะ ไป โอ้ย ไปพี่น้องเอ้ย มาก็บ่เจออีหล่าซ้ำ ไปหลกในถั่วดินรับจ้าง หรือว่าไปควัดในถั่วดิน ในถั่วดินก็คือถั่วลิสงเนาะ ทางพี่น้องฝั่งไทยเอิ้นถั่วลิสง คือกันกับน้องกระเดย พี่น้องเอ้ย น้องกระเดยผู้ที่ อันน่ะ อยู่บ้านน้องบอง เพิ่นไปขุดแบบเดียวกัน เฮ็ดแบบเดียวกันแหละ แต่นี่ไปรับจ้างเขามื้อละแสน ไปหลก ไปหลก ไปดึงนะ ไปกับพ่อเนาะ มื้อละแสนกีบ แสนกีบประมาณ 120 บาท ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย มื้อหนึ่งก็ดีกว่าบ่มีแนวเฮ็ดเนาะ อยู่บ้านเฮาก็ไปซั่นแหละพี่น้องเอ้ย ก็ FC หลายผู้หลายคนกับพ่อแม่พี่น้องก็อยากเห็นน้องหล่าสายไหมพี่น้องเอ้ย อยากเห็นเพิ่นเป็นแนวใด อยู่ดีมีแฮงอยู่บ่เจ้า ก็เลยนะ มาเยี่ยมมายามเพิ่น แต่มาก็บ่พ้อซ้ำ โอ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะ ลืมได้มากินว่า นั่นก็จักสิฝากปลาไว้ให้อีหล่าเพิ่นเนาะ ลืมซ้ำ โอ้ย มัวแต่บ่เห็นเลยกลับเลย แต่ก็ฝากปลาไว้ให้หล่าเพิ่น ไปซั่นพี่น้องเอ้ย มื้อหน้าพุ้นแหละสิมาหาใหม่ บ่าวเตียงกะโดนๆ สิได้มาเทื่อ เส้นนี้กะทางกะยาก แล้วกะมันเฮาก็บ่ได้มีงานแถวนี้นะ บ่ได้มีเวียกมีหยังแถวนี้ ก็เลยบ่ได้สู้มาพี่น้องเอ้ย มีแต่ไปทางอื่นเนาะ ไป บ่าวเตียงขอตัวเดินทางก่อน จั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณ ขอบมกขอบใจ FC เบิดสุผู้สุคน ที่ติดตามแล้วก็ฮักแพง อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย ไป สบายดีเด้อ เดินทางก่อน เหี้ยวพี่น้องเอ้ย มามื้อนี้